เวียงสะอาดพิทยาคมงามสง่า แหล่งศึกษามีวิชามหาศาลสถาบันเด่นร่มเย็นตระการ ปณิธานอุดมการณ์เรามั่นคง
ประวัติโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ตั้งอยู่ณบ้านดอนหมี หมู่ที่แปด ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ถือกำเนิดจากโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนได้ถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม โดยมีผู้บริหารโรงเรียนดังต่อไปนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีนายพิสิทธิ์สุพรรณศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนายวิทยาแสงคำไพเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน มีนายสุกรีเป้าน้อย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม และมีนายกองโท ดอกเตอร์คมคายอุดรพิมพ์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม อัตลักษณ์โรงเรียน อนุรักษ์ความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ความเป็นสากล เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนสืบสานศิลปวัฒนธรรมวงดนตรีพื้นบ้านอีสาน สัญลักษณ์โรงเรียน รูปคบเพลิงตั้งอยู่บนวงกลมสามวง คบเพลิงหมายถึงปัญญาความรู้ที่ให้แสงสว่างแก่ชีวิต วงกลมสามวงหมายถึงการรวมพลังของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาการศึกษาให้เจริญก้าวหน้า สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีชมพู หมายถึงผู้มีปัญญาความรู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนมีความสามารถในด้านวิชาการ เทคโนโลยี ดนตรี กีฬา มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ปรัชญาโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม นำสังคมพัฒนา ปัจจุบันโครงสร้างการบริหารโรงเรียน มีนายสุกรี เป้าน้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม นางแววดาว พานดวงแก้ว ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริการ มีนายสาครศรีบุญมา เป็นหัวหน้าฝ่ายบริการ ฝ่ายปกครอง มีนายภักดีเอ็นแคน เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครอง ฝ่ายวิชาการ มีนางสาวมะลิเทศธรรม เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ฝ่ายธุรการ นางสาวศิรารัตน์วิชัยวงศ์ เป็นหัวหน้าฝ่ายธุรการ
จะดำรงคงคุณค่าสถาบัน ชั่วนิรันดร์ตระหง่านคู่มหาสารคาม